สวัสดีสมาชิกทุกๆ ท่าน วันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชน เรามาแลคู่เอกของสนามชนโคนครตรังในวันที่ 6 นี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคดุกด้างามพยัคฆ์แซมสิงห์ตะวันฉาย หรือว่าบักแซมตำหรอย ของนายโจ้ค่ายโคสองพี่น้องนาโยงตรังนะ ชนกับโคโหนดแลมโบกินี่ของนายกลมวังวิเศษตรังสมาชิก คู่นี้ชิงรางวัล 2 กิโลนะ 2 กิโล เรามาฟังประวัติแบบย่อๆ ทั้งสองฝ่าย โคโหนดแลมโบกินี่นี่ก็ว่าชนมาแล้วหลายครั้งสมาชิก ไม่เคยแพ้ทีนะ ชนมาจบมาแล้วสมาชิก ล่าสุดชนะที่นครตรังนะ วัวตัวนี้ชนประเภททุบต่อกลาง ผ่ากลางหนักสมาชิก มีน้ำใจเหนียว สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัวเล่นได้ข้ามได้บังได้ ให้กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน เรามาฟังประวัติของคู่ชนกันมั่งสมาชิก ดุกด้างามพยัคฆ์แซมสิงห์ตะวันฉาย หรือว่าบักแซมตำหรอย ก็ว่าชนมาแล้วหลายครั้งกันนะสมาชิก เคยแพ้แล้วก็หลบมาชนะสองสามครั้งแล้ว ล่าสุดชนะที่ท่ามิหลำสมาชิก ชนประเภทล็อกคอต่อกลางนะ เหนียวหนึบ มีน้ำใจสมาชิก สำหรับวัวคู่นี้ดีเจอดีสมาชิก ห้ามพลาดนะ ณ สนามชนโคนครตรังในวันที่ 6 นี้ ห้ามพลาดสมาชิก ห้ามพลาด สำหรับสมาชิกท่านใดที่จะเล่นวัว ให้ติดตามข่าวสารได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่เบิ้มวัวชน ขอบคุณครับ